เรื่องกามนี่มันข้ามยากนะลูกนะ เชิญถือภาวนาออกเหินเดินฟ้ามาก็ภาวนาเถอะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่องสรรเสริญ ยกย่องสรรเสริญผู้นี้ละนี่ผู้ทำลายกามราคะได้นี่ เลิศประเสริฐที่สุด นี่ด่านที่สำคัญที่สุด อย่างนั้นหลวงพ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าเรานี่ยิ่งหลวงปู่มั่นนี่ไม่ให้คุกคีเลยนะ ไม่ให้คุ้นเชื่องกับใคร ไม่มีหมู่มีพวกก็ไม่ให้คุ้นเชื่องนะ เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่มีหมู่ไม่มีพวกไม่มีเพื่อนไม่มีครูไม่มีบา ไม่มีครูมีบาก็อย่ามาคุ้นเชื่อง เวลาติดธรรมจริงยังมาถาม มีข้อปฏิบัติธรรมไปเห็นไหมล่ะ นั่นแบบแผน ทางสายป่ามีนะลูกนะ ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ตั้งกันขึ้นมาเป็นทักนักเทศแล้วทำยังไงจึงจะเอาลาภสักการะเข้าในสำนักของตัวเองได้นะ เห็นไหมล่ะ คนละเรื่องไหมล่ะ คนละโลกไหมล่ะ คุณป้าเราเอาได้ทำยังไงล่ะประชุมกันล่ะจึงจะเทศได้แล้วก็จะเรียกลาภสักการะเข้ามาในวัด สมัยนี้คนเขากำลังต้องการอะไรต้องการ เรื่อง อรหันต์อรหันต์กำลังหากินได้สบายก็เอาอรหันต์ออกมา เห็นไหมเป็นอย่างนั้นนะ แต่เราไม่เคยเป็น เราอยู่ป่าอยู่เขานี่เราไม่มีว่าบอกว่าที่มาสร้าง ที่พักที่อาศัยอย่างถาวรก็สับฟากให้อยู่แล้วก็คือพอแล้ว มุงด้วยหญ้าคามุงด้วยใบตอง นั่นผ้าผนังก็ปิดด้วยใบตอง แต่ของเรานี่ไม่มีเอาผ้า ปิด ผ้าเป็นผ้ากั้นฝนเล็กๆน้อยปิด แล้วก็เป็นผ้านี่แหละผ้าไอ้เต็นผ้าเขียวผ้าอะไรนี่แหละเขาอยู่ในป่านี่ได้ไหมล่ะ เราก็อยู่สบายนี่ไม่มีใครมายุ่ง ไม่ต้องไปสร้างนู่นสร้างนี่นี่เราไปนี่โอ้สร้างแล้ว สร้างสำนักสงฆ์ไว้ว่า เป็นบุญเป็นกุศลไม่เห็นมีว่าในหลักคำสอนเลยอ่ะ ท่านไปภาวนาจริงท่านสร้างแล้วก็ เวลาที่จะไปไหนก็รื้อให้รื้อกุฏิหลังนั้นลง ไหนให้รื้อตัวนั้นลง ก็เอาทำให้เป็นในวัดไม่ใช่เหรอ เราไม่ทำเพื่อเราเราทำเพื่อ ความเคารพในพระพุทธเจ้าทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำเพื่อละกิเลสเปรตผีในหัวใจของตัวเอง อันนี้มันไม่ได้ทำเหมือนที่เราคิดเลย ออกมาก็ต้องการอยากดังนั่น มันก็ทำลายหลักธรรมหรือวินัยทำลายหลักธรรมหรือวินัย เห็นไหมล่ะมันเป็นยังไงล่ะเอาพิจารณาเอานะ มันก็เทือนใจไหมล่ะชาวพุทธเราที่เป็นพระดีที่เป็นบาสิกาดีนะ เราไม่เคยเป็นที่ไปยุ่งกับทางโลกเขาอะ ภาวนาก็ภาวนาตั้งใจภาวนา อย่าไปคุ้นเชื่องกับใคร ไม่มีหมู่ไม่มีพวกไม่มีครูไม่มีบา เรานี่ขนาดนั้น ครูบาเราก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว อาจารย์เราก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวพ่อแม่เราก็มีแต่พุทธเจ้าพระองค์เดียวนั่น ลงตรงนั้นนะ มอบกายถวายชีวิตกับพุทธเจ้าชีวิตนี้แรกแรกแรกเลยตายตรงไหนก็จบตรงนั้นรู้ตัวก็เกิดรู้ตัวว่าเกิดก็ภาวนาต่อ ถ้ายังไม่สามารถสิ้นกิเลสเปรตผีผ่านกามราคะไปได้ นี่พวกเรามันไม่ยอมดิ ออกมาก็ทำยังไง จึงจะมีรถหรูมีเงินมีทองในวัดวาอาราม มีศาลาหรู มีโบสถ์หรูมีอะไรก็ว่ากันไป มันก็มีแค่นั้น ทำไมคนจึงมาศรัทธาเรา นั่นคนจะแท้ต้องสรรเสริญเรา ฝ่ายนี้เอานี่ไปฝ่ายนี้เอานี่ไปนั่น ทุกคนภาวนาจริงเขาไม่อยากจะยุ่งหรอก หลวงปู่เป็นมาตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น อยู่ป่าจากเขาตั้ง10 ปีโน่นอันนี้มีเหตุบีบบังคับเฉยๆนั่นนี่ ไม่งั้นก็ไม่มีใครเห็นเราหรอก ตอนนี้เราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวรูปเดียวโอ้มีความสุขสนุกสนานในการทำจิตภาวนา ไม่ต้องมายุ่งอย่างนี้ ไม่ต้องมาเทศโปรดใครเทศโปรดตัวเองนั่นน่ะ นั่นคือทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น พ่อก็บอกแล้วพ่อก็สอนแล้วไหมพ่อก็เป็นที่พึ่งให้แล้วคือพระพุทธเจ้าก็คือธรรมคือวินัย จะให้พระรูปไหนมาสอนอีก ถ้าดิ่งระดับนั้น ก็เพียงพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง อันนี้มันไม่เหมือนที่เราคิดที่ ผู้ปาออกมาก็นี่ทำยังไงจะมาสร้างโบสถ์แล้ว สร้างเจดีย์แล้ว สร้างศาลาแล้ว สร้างที่พักที่อาศัยหรูแล้ว10 ปีหลวงปู่อยู่ป่านี่หลวงปู่มีความสุขที่สุด แม้นอาหาร ไม่ค่อยได้ฉัน ส่วนมากจะฉันในข้าวเปล่าๆนี่เราก็มีความสุข มีความสุขว่าเราเป็นลูกที่ดีประพฤติปฏิบัติตาม คำบอกคำสอนคำตรัสของผู้เป็นบิดา เรามีความสุขขนาดนั้น มีองค์ภาวนาล้วนๆไม่ได้ออกจากองค์ภาวนายืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ ไม่ได้ไปยุ่ง ว่าจะไปนั่นไม่ไปยุ่งว่าจะไปนี้แต่ก็ไปอยู่ ถึงเวลาก็มีข้อปฏิบัติก็อยู่รูปเดียวนี่ทำความสะอาดที่พักที่อาศัย ขนาดเราอยู่ป่าอยู่เขาที่พักที่อาศัยเรานี่ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละโอ้ยสะอาดสะอ้าน ไม่มีใครหรอกที่จะบอกว่า ทำให้สกปรกโสโครกถ้าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่น ความสะอาดสะอ้านนั่นแหละ คือศีล พวกกายที่ก็ชอบความสะอาดสะอ้าน ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะพวกกายทิพย์กลุ่มนี้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาเป็นผู้ดี เนี่ย เขาเป็นผู้ดีเขาไม่ได้เป็นไอ้คุย เขาจึงพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้พวกเราไม่ยอมดิ พอบวชมาหน่อยปุ๊บก็เอ้า อยากใหญ่แล้วอยากดังแล้ว ออกเฟซออกลิงออกไลน์แล้ว ทำเพื่อตัวเองทางนั้นไม่ได้ทำเพื่อส่วนรวม ไม่ได้ทำเพื่อ ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้ทำเพื่อพระพุทธศาสนา ตัวเองจะอยู่ยังไงหากินยังไงก็ช่างมันที่ ก็พ่อเราพากระทำมาบิดาเราพากระทำมานี่ คณะสงฆ์พากระทำมานี่ อันนี้ผู้พับก็สร้างแล้วผู้ภาวนานี่ตรงนี้ดีนะภูมิเขาชอบไปสร้างนั้นสร้างนี้เป็นบ้าเลยไปเชื่อพวกนั้นนะ ทำไมจึงไม่เชื่อพุทธเจ้า ไปเชื่อเทวดาตัวไหนล่ะเป็นบ้ากันหรือไง ศาสนานี้ไม่ใช่ศาสนาของเทวดานะ เป็นศาสนาของสมณโคดมพุทธเจ้า พระเจ้าจะยังไงก็ต้องเชื่อดิ อย่างนั้นจะไปกองทัพธรรมได้ยังไง จอมทัพเข้าสู่มหาปรินิพพานคือพระพุทธเจ้า พวกเราเป็นผู้ปฏิบัติตามต้องเป็นกองทัพธรรม กองทัพธรรมคืออะไร คือรักษาหลักธรรมหลักวินัย ไม่ให้หลักธรรมหลักวินัยจางหายมันควันบุหรี่ เป็นการทำสังคายนาอยู่ตลอดอยู่ตลอดนั่นเลยกองทัพธรรม ผู้ที่อยู่ ผู้ที่ยัง ประพฤติปฏิบัติอยู่ในป่าในเขาก็เอาหลักธรรมหลักวินัยเป็นเครื่องวัดนั่น ไปสร้างทำไมไปสร้างวัดวาอาราม เดี๋ยวนี้มันจะล้นโลกแล้วนะ วัดรางก็เต็มอยู่นั่น ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดรางที่ ไปสร้างทำไม สมัยก่อนไม่มีที่จะบอกว่า พระเล่ออกหาสร้างวัดวาอารามนี่ เมื่อพระมากขึ้นมากขึ้นเศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้างถวายพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ เห็นไหมล่ะ โน่นเห็นอยู่ป่าโน่น อยู่ที่สมณเณรเรวัตีอยู่ป่าโน่น มันเป็นไงล่ะเวียดนามดิ อยู่รูปเดียวรูปเดียวมีกระต๊อบเล็กๆอยู่ป่าอยู่เขาโน่นน่ะ เมื่อพุทธองค์ทรงไปเยี่ยม ก็ใช้ฤทธิ์แสดงฤทธิ์ สร้างที่พัก500หลังโน่นน่ะ ทางเดินจงกรมด้วย เห็นไหมล่ะ ระดับไหนล่ะ นั่นน่ะผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพตามธรรมตามวินัย ทุกวันนี้มันมีฤทธิ์มีเดช ในโทรศัพท์โทรแก๊ป เสร็จหาเกียกหาก๊อกเพื่อจะมาสาธุการกับตัวเองมันก็แค่นั้นแหละ ที่เราพูดนี้เราไม่เคยกระทำ เราไม่เคยใช้โทรศัพท์โทรแก๊ป และไม่ใช้จนถึงวันเราตายนู่น เห็นลูกเราขอแล้วขออีกเราจะอนุญาตแค่นั้นแหละ ก็พระอยากดังก็มีเยอะอยู่นี่พระอยากเด่นก็มีเยอะอยู่นี่พระหิวแสงก็มีเยอะอยู่นี่ เราไม่ใช่พระเฉกเช่นนั้น เราเป็นพระผู้บวชมาเพื่อปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแค่นั้น เพื่อละกิเลสเตผีเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มหาปรินิพพาน เราไม่บวชมาเพื่อก่อสร้างโน่นก่อสร้างนี่เพื่อความอยากเด่นอยากดังกฐินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย เราไม่มีนั่น พ่อตัดยังไงเราก็เอาตามนั้น เมื่อมีเราก็นำออกไปช่วยโลกช่วยสงสารดังที่เห็น โรงพยาบาลบ้างคนตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากบ้างโรงเรียนบ้างเราก็ไป เท่าที่เราจะทำได้ตามสติกำลังปัญญาของเรา มีแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ว่าเรานี่ต้องการความเด่นความดังต้องการลาภสักการะ